สวัสดีครับก็พบกับคันต่อไปของร้านนะครับวันนี้ก็จะเป็นคันที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัว HONDA Steed สี่ร้อย นะครับปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับคันนี้ เดิมๆสไตล์ยุ่นเลยมีของแต่งก็คือใส่หน้าเบนมาที่หลายคนถามว่าหน้ามันยาวๆนี่มันยาวเพราะอะไรเพราะแผงคอตัวนี้นะครับมันเป็นแผงคอเบนนะครับใช้สำหรับแต่งคนที่ชอบแบบหน้ายื่นๆหน่อย แต่การขับขี่ก็เหมือนเดิมครับมันเป็นแผงคอแต่งของ Steed อยู่แล้วนะครับคันนี้มันเป็นตัว อ่าหนึ่งเก้าเก้าหกก็มีของแต่งก็น่าจะมีตัวนี้ เป็นถังแต่งของฮาร์เลย์นะครับ สองฝาแล้วก็มีครอบสแตนเลสก็คือแต่งคล้ายๆกับฮาร์เลย์ครับ นิดหน่อยไม่มีอะไรเยอะ ของแต่งก็น่าจะเป็นท่อ Japan ตัวนี้ท่อคู่ลั่นๆเลยนิ่มๆแล้วก็กรองเป็นของ เอส เอส Harley นะครับตัวนี้ โครเมียมก็ตีไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังได้อยู่ยางหน้าหลังก็สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้ผม service อะไร service ไปก็น่าจะมีพวกล้างคาบูหัวเทียน ก็น่าจะทำไปพอสมควรนะครับ ก็เก็บงานให้พร้อมใช้ครับก็คันนี้ก็พร้อมใช้ระบบไฟอะไรติดออกทุกจุด ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันได้เลยเดี๋ยวผม สตาร์ทให้ดูนะ คันนี้ต้องกำคลัตช์สตาร์ทนะครับเพราะว่ารถยังเป็นระบบเดิมมีเซ็นเซอร์ไอ้ stop คลัตช์ เนี่ยเดินเบานิ่งมากเลย ดูรอบได้เลยนะ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ ไฟเลี้ยวปกติทุกจุดนะครับออกหมดซ้ายขวา แต่ใช้ได้นะครับไฟต่ำไฟสูงใช้ได้นะครับ รอบเดินนิ่งมากเลยคันนี้ เครื่องดีมาก สีก็ตีไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้ผมไม่ได้เก็บสีใหม่นะครับยังสภาพสีมันก็ยังพอได้อยู่ ผมเปิดราคาไม่แพงคันนี้เราเปิดเท่าไหร่นะ เปิดเท่าไหร่นะในกลุ่มนะคันนี้เราเปิดเท่าไหร่นะ น่าจะประมาณนี้เสียงเครื่องเดี๋ยวปิด คันนี้เปิดอยู่เท่าไหร่นะในกลุ่ม สี่หมื่นเท่าไหร่ ดูดิ สี่หมื่นเท่าไหร่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับคันนี้ราคาเงินสด สี่หมื่นแปดพัน เอกสารเป็นตัวสรรพสามิตแท้ตัวจริงนะครับคันนี้ก็พร้อมใช้เลย ใครหารถใช้ราคาไม่ถึง ห้าหมื่น ได้ chopper สี่ร้อยซีซีนะครับโคตรคุ้มเลยนะคันนี้เพราะสมัยก่อนนี่ ห้าหมื่น ยังไม่ได้ ยังไม่ได้รถสรรพสามิตนะได้รถอินวอย อินวอยแถมได้สภาพแบบเป็นโกดังมานะครับ ส่วนคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ราคา สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย แต่ฝากติดตามเพจ ก็อัปเดตราคาหน้ารถอะไรก็ได้เป็น Facebook ของ Facebook ของผมเองพี่ชัยสอนทองแล้วก็เพจก็เป็น NUISPEEDBIKE Shop นะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยเดี๋ยวรถผมจะ ให้แอดมินเขาลงคลิปลงอะไรให้ทุกอย่างนะครับโอเคน่าจะประมาณนี้คันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับคันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ